Unbox พัสดุที่รอคอย แกะไง อุ้ย <laughs> เต้นเต้นเต้น เอาละ งัดแล้วนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ว้าว อุ้ย สวยมาก แกะกันนะคะ มีการ์ดด้วย น่าจะเป็นใบเสร็จไหม เรามาดูกันดีกว่าข้างในคืออะไร อุ้ยหอมมากเลยอะ อุ้ย ผูกโบมาสวยมากเลย อุ้ยแต่หอมอะ ขนาดอันนี้ยังน่ารักเลยอะทุกคน ปั๊มดิออด้วย น่ารักมาก น่ารักมากมากเลย อันนี้เป็นการ์ดนะคะ ชื่อเราเอง อันนี้น่าจะเป็นอะไร อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นตัวน้ำหอม tester นะ อุ้ยน้ำหอมผู้ชาย กลิ่นออกแบบสปอร์ตสปอร์ต อันนี้ก็น่าจะเป็นเซรั่มปะ เรามาดูของเราดีกว่า อะไร ตื่นเต้น นี่ ที่ซื้อมาคืออยากได้ตัวเนี้ย อยากได้น้องชาม เอามาใส่ห้อยคอ เดี๋ยวเราจะ DIY อย่างไรนะคะ เราติดตาม EP ถัดไปนะ อุ้ยแต่สวย โลโก้ตะโกนมากเลยค่ะ อุ้ยน้องสวยมาก หอมนะคะ ออกแบบเหมือนมีกลิ่นมิ้นท์อ่อนๆอะ โห สีสวยมาก แต่วันนี้เราทาปากมาแล้ว เดี๋ยวไว้จะมารีวิวสีให้ดูนะคะ เผื่อใครชอบ ดีใจมาก